ผ่านในส่วนของ makeup ไปเรียบร้อยแล้วนะคะ ต่อไปก็จะเป็น Best Favorites ของปี 2012 ที่เป็นในส่วนของ Skincare Body แล้วก็ Tools ต่างๆนะคะ วันนี้เดี๋ยวเราจะเริ่มกันที่ตัว Skincare ละกัน มี 3 ตัวด้วยกัน ได้แก่ตัวแรกเป็น ORP นะคะ Tokyo Deep Cleansing Gel ตัวนี้เป็นตัวแบรนด์ของญี่ปุ่นนะคะ เป็นเจลล้างหน้าที่เมย์ใช้มาตลอดสำหรับการล้าง makeup หนักๆนะคะ ก็จะใช้ตัวนี้นวดนวดกับผิวแล้วก็ล้างออกนะคะ ล้างทำความสะอาดง่าย แล้วก็ไม่แห้งตึงนะคะ ก็จะเป็นตัวนี้ cleansing water นะคะ ปกติเมย์ใช้ cleansing gel ตัวนี้สำหรับ makeup หนักๆนะคะ ถ้า makeup ที่ไม่ได้แต่งหนักมากหรือว่า makeup หนักแล้วอยากจะล้างบางส่วนออกก่อนเพื่อให้การนวดเจลมันง่ายขึ้นนะคะ เมย์ก็จะใช้ Bioderma นะคะ ตัวนี้หมดหลายขวดแล้วนะคะ ตัวนี้ก็หมดขวดนี้ก็กำลังจะหมดไปนะจ๊ะ ก็เป็น cleansing water ที่ใช้มาตลอดนะคะ ใช้ง่าย ก็จะเป็นตัวที่ใช้ประจำอีกหนึ่งตัว Eye Makeup Remover ตัวนี้นะคะ หาค้นพบเจอตอนไปเกาหลีนะคะ แล้วลืม Makeup Remover ไว้ ก็เป็นตัวนี้เลย Holika Holika นะคะ Pure Herb Lip and Eye Remover ตัวนี้ล้างเครื่องสำอางกันน้ำออกได้ค่อนข้างดีมากๆ แล้วก็ไม่ทำให้ คือไม่ทิ้งคราบ oil ไว้จนเหนอะหนะน่ารำคาญ แต่ว่าจะให้ความชุ่มชื้นด้วยก็คือมันจะรู้สึกเลื่อนๆแบบเหมือนผิวไม่แห้งอะ่ะ แต่ว่าจะไม่ใช่ความมันนะคะ ก็ตัวนี้ใช้กลิ่นมันค่อนข้างที่จะผ่อนคลายด้วยแหละ แล้วก็ล้าง makeup ออกง่ายมากๆนะคะ ตัวนี้ก็จะหมดแล้ว ตุนไว้อีกเหมือนกัน cleansing อีกส่วนหนึ่งก็จะเป็น 2 ตัวนี้เลยนะคะ เป็น Kuron Gentle Brightening Cleansing Mousse กับ Smooth E นะคะ เจล Baby Face นะคะ ตัว Extra Extra Sensitive Cleansing Gel นะคะ ตัวนี้ใช้หมดแบบไม่นับหลอดแล้วนะคะ ก็เป็นเจลล้างหน้าที่ไม่ทำให้ผิวแห้งตึง เหมาะสำหรับผิวที่แพ้ง่าย แล้วตอนนี้เมย์ค่อนข้างที่จะมีผิวที่ค่อนข้างแพ้อยู่นะคะ ก็จะใช้ตัวนี้มาตลอด ได้ลองจากทาง Kuron ส่งมาให้ แล้วประทับใจเนื่องจากว่ามันเป็นมูสที่ไม่แห้งตึง คือถ้าใครสังเกตเมย์จะใช้เป็นผลิตภัณฑ์เนื้อเจลตลอดเวลา แล้วก็ไม่มีฟองเพื่อที่ว่าผิวมันจะได้ไม่ถูกรบกวนมากเกินไปนะคะ แต่ว่าตัวนี้เป็นมูสที่ใช้รู้สึกว่าโอเค แล้วผิวมันไม่แห้งตึง คือจะใช้คู่กับเครื่องของเขาอะนะคะ เดี๋ยวก็จะพูดถึงกันสำหรับตัวนี้ก็เป็น cleansing mousse ที่น่าสนใจอีกตัวหนึ่งเมย์ก็ใช้ไปค่อนข้างเยอะแล้วนะคะ แล้วมันก็ใช้ง่ายด้วยก็คือว่าแค่ปั๊มออกมาก็จะได้เป็นเนื้อโฟมเลย skincare ที่ใช้อยู่ตลอดเวลาก็คือมอยเจอไรเซอร์นะคะ เพราะฉะนั้นตัวที่ขาดไม่ได้ก็ยังเป็นตัวเดิมๆนะคะ ก็เป็น ตัวของ E2D Moistfull นะคะ กับตัวนี้ Clinique นะคะ Moisture Surge 2 ตัวนี้จะใช้แทนกันนะคะ ไม่แบบเรียกว่าไงขาดทั้ง 2 ตัวไม่ได้ คือถ้าสมมติว่า Clinique หมดก็จะใช้ตัว Moisture Surge เอ้ย ถ้า Moisture Surge หมดก็จะใช้ Moistfull นะคะ ถ้า Moistfull หมดก็จะใช้ Moisture Surge นะคะ ก็เรียกว่าสลับกันไปมากับ 2 ตัวนี้ที่เป็นตัวให้ความชุ่มชื้นที่ดีที่สุด เรียกว่าถ้าใครที่ไม่ได้ชอบผลิตภัณฑ์ที่ เรียกว่าถ้าใครไม่ชอบน้ำหอม ตัวนี้ก็คือเหมาะมาก ถ้าใครที่ชอบกลิ่นหอมหน่อยนะคะ ก็เป็นตัวนี้ซึ่งมันให้ผลลัพธ์ที่เหมือนกันนะคะ ในราคาที่ต่างกัน แต่ก็แล้วแต่ว่าใครจะชอบแบบไหนนะคะ ก็ใช้ทั้งคู่ไม่ใช้ทั้งคู่เลย แอบมาถ่ายเพิ่มเติมนะคะ ในส่วนของ skincare นะคะ ยังไม่หมดก็จะ lip care ตัวนี้นะคะ Baby Lips นะคะ เป็นตัวที่ใช้มานานแล้วนะคะ เริ่มตั้งแต่ตอน Baby Lips ออกใหม่ๆเลยนะคะ เป็นลิปบาล์มที่ให้ความชุ่มชื้น แล้วก็กลิ่นหอมเนื้อนุ่มนะคะ แล้วก็ใช้ได้นาน ปากไม่ลอกไม่แห้งไม่อะไรเลย สุดยอดมากๆสำหรับลิปบาล์มนะคะ ก็แนะนำทุกคนที่อยู่ใกล้ตัวให้ใช้ก็เป็นตัวของ Maybelline ที่ ชอบมากๆ แล้วก็ออกมาหลายคอลเลกชันก็คือว่ามีมันเหมือนเป็นของสะสมเล็กๆของเมย์ก็คือว่ามีหลายสีนะคะ มี limited อะไรออกมาด้วยนะคะ ก็เป็นตัวที่ใช้ดีแล้วก็แนะนำค่ะผงพิเศษตาล่มชูชีพ ตัวนี้ไม่ตอนแรกไม่เคยลองใช้นะ เพิ่งมาลองใช้ช่วงหลังๆที่เป็นสิวนะคะ แล้วก็ได้รับคำแนะนำมาว่าตัวนี้มีคุณสมบัติเรื่องการฆ่าเชื้อได้ดีมากนะคะ เวลาที่เราไปกดสิวหรือว่าสิวหนองมันถูกเอาออกมาแล้วนะคะ ใช้ตัวนี้พัดสเปรย์น้ำพรมน้ำนิดๆนะคะ แล้วก็โปะกดไว้บริเวณที่เป็นแผลนะคะ มันก็จะช่วยฆ่าเชื้อ แล้วก็ช่วยเรียกว่าช่วยลดการอักเสบ ของสิวบริเวณนั้นนะคะ แต่ว่าสิ่งสำคัญคืออย่าใช้เยอะมาก บางคนใช้พอกครั้งหน้าก็อาจจะทำให้ผิวแห้งได้นะคะ เมย์ก็เคยลองแล้วก็แนะนำให้ใช้เป็นเฉพาะจุดนะคะสำหรับสิวนะ ใครบีบสิวหรือว่าสิวมันอักเสบแล้วแผลมันเปิดแล้วนะคะ ลองใช้ตัวนี้นะคะ กดกดปิดปิดทับไว้นะคะ ตอนนอน ตอนนี้ใช้บ่อยมากๆ และได้ผลลัพธ์ดีมากๆนะคะ ไม่พูดถึงไม่ได้เลยเป็นผลิตภัณฑ์ที่ช่วยลดรอยลดเลือนริ้วรอยนะคะหรือว่าลดเลือนรอยแผลเป็นดีกว่านะคะ ของ Scagel ตัวนี้เคยใช้เมื่อ ก่อนหน้านี้ก่อนที่จะเป็นสิวเยอะๆนะคะ ก็เคยใช้มีอยู่ช่วงหนึ่งที่เป็นมีรอยบนหน้าแล้วใช้อยู่สักพักหนึ่งรู้สึกว่าทำให้ รอยแผลเป็นดูจางลงแล้วหายเร็วขึ้นนะคะ อย่างตอนนี้ ผิวหน้าเมย์เนี่ยเคยมีสิวแล้วก็ตอนนี้เริ่มจะดีขึ้น แล้วมันก็จะเหลือรอยแผลเป็นนะคะ ตัวนี้เมย์ก็ใช้เจลตัวนี้ทาก่อนนอน แล้วก็ทาตามด้วยมอยเจอไรเซอร์นะคะ ตัวนี้มันจะทำให้ ผิวบริเวณนั้นน่ะมันรักษาตัวเร็วขึ้นน่ะเมย์รู้สึกว่ามัน ผิวบริเวณนุ่มขึ้นแล้วก็รักษารอยแผลเป็นได้ดีนะคะผิวมันจะเวลาทาเสร็จแล้วเนี่ยบริเวณผิวมันจะค่อนข้างลอกนิดนึงแต่พอลอกแล้วมันจะทำให้แผลเป็นหายเร็วขึ้นนะคะเป็นอีกตัวหนึ่งที่ ถูกใจมากเป็นตัวลดรอยแผลเป็นที่ใช้อยู่ตัวเดียวเลย อีกส่วนหนึ่งค่ะที่ขายไม่ได้คือผลิตภัณฑ์สิวเซียนนะคะกระจัดสิวเซียนนะคะตัวนี้เลยเป็นของ Clearnose นะคะ มาในอันนี้เย็นแล้วนะก็คือว่ามันจะมาเป็นเซตแบบนี้นะคะที่จะมี3 step เป็นผลิตภัณฑ์ที่ช่วยขจัดสิวเซียนจะมีตัวที่เป็นโทนเนอร์หรืออะไรสักอย่างที่จะช่วยเกี่ยวกับเปิดรูขุมขนอะไรอย่างเงี้ยนะคะเตรียมผิวบริเวณจมูกเนี่ยก่อนที่จะลอกสิวเซียนนะคะแล้วก็จะมีตัวที่เป็นตัวมาสก์ที่จะเป็นโคลนสีดำๆแบบนี้แล้วก็มีแผ่นนะคะแผ่น sheet mask นะคะในการ แปะทับลงบริเวณ ตัวมาสก์นี่อีกทีนึงนะคะแล้วก็ค่อยๆลอกออกมานะคะเวลาทิ้งไว้สักพักแล้วค่อยๆลอกออกมาตัวนี้ใช้ดีมากลอกสิวเซียนได้ดีมากๆแล้วก็ประสิทธิภาพเลิศอะชอบมากเป็นตัวขจัดสิวเซียนที่ดีกว่าพอแพ็คที่เมย์เคยใช้นะคะแล้วก็ เป็นตัวที่ได้ผลดีที่สุดนะคะอีกตัวหนึ่งเหมือนกันที่เวลาใครถามถึงผลิตภัณฑ์ขจัดสิวเซียนหรือว่าเป็นตัวลอกสิวเซียนก็จะแนะนำตัวนี้ ปีนี้มีการใช้ โลชั่นตัวด้วยแหละคือปกติจะเกลียดมากกับการใช้โลชั่นทาผิวแต่ปีนี้นะคะก็เรียกได้ว่าอยากบำรุงผิวตัวมากขึ้นตัวนี้เลยก็จะเป็นตัวที่ใช้ประจำนะคะเป็น E2D เขาเรียกว่า Petit Bijou เหรอ Cotton Snow นะคะเป็น Body Lotion ให้ความชุ่มชื้นนี่แหละกลิ่นเหมือนแป้งเด็กที่ชอบคือกลิ่นเหมือนแป้งเด็กนะคะคือมันจะไม่เหนอะหนะแล้วก็ให้กลิ่นที่ดูเหมือนแป้งเด็กซึ่งมันจะดูผ่อนคลายแล้วก็ ไม่เหนอะหนะเลยนะคะสำหรับคนที่ขี้รำคาญแบบเมย์ตัวนี้รอดนะคะก็ใช้ไป ประมาณนี้แล้วแหละ ก็ใช้มาเรื่อยๆนะคะอีกตัวหนึ่งนะคะ Bio Oil นะคะเป็นไอเทมที่เคยรีวิวสปอนเซอร์ให้นะคะกับทาง Bio Oil นะคะได้ลองใช้เป็น oil สำหรับผิวตัวสำหรับคนที่ผิวแห้งมากๆหรือว่ามีรอยแผลเป็นต่างๆบริเวณลำตัวนะคะก็เป็น oil สารพัดประโยชน์ซึ่งเมย์ได้ลองแล้วรู้สึกว่ามันดีมากๆสำหรับคนที่ผิวแห้งอันนี้เป็นขวดใหม่อีกขวดหนึ่งนะที่เดี๋ยวจะเปิดให้ดูแต่ว่าเมย์มีขวดที่เมย์ใช้อยู่แล้วนะคะ มันจะเป็นเจลแบบนี้ไม่มันจะเป็น oil นะคะสีใสๆนะแต่อยู่ในขวดสีส้มๆตัวนี้เนี่ยใช้ดีมากๆสำหรับคนที่ผิวตัวแห้งมากๆและเป็นขุยนะคะชโลมให้ทั่วตัวไม่เหนียวเหนอะหนะ ให้ความชุ่มชื้นได้ดีมากๆนะคะกักเก็บความชุ่มชื้นได้ดีมากๆแล้วก็หา ได้ง่ายราคาไม่แพงนะคะ หาได้ตามบูธวัสันและร้านขายยาต่างๆ เป็นผลิตภัณฑ์นอกจากตัวโลชั่นของ Etude ที่เมย์ใช้เนี่ยเมย์ก็จะใช้ ตัวนี้ในการเวลาสมมติเราไปต่างประเทศหรือว่าไปว่ายน้ำอย่างที่เคยรีวิวไปก็คือว่าไปว่ายน้ำแล้วผิวตัวมันจะแห้งง่ายนะคะ เมย์ก็จะกลับมาแล้วก็ชโลมตัวนี้นะคะทำให้ผิวไม่แห้งตึง แล้วก็ผิวจะดูชุ่มชื้นขึ้นด้วยสำหรับ Body Scrub นะคะ ยกให้ตัวนี้เลยเป็นของ Etude นะคะ Know Your Body Soft Cream Scrub เป็นตัวที่สอยมาจากเกาหลีนะ มันจะเป็นสครับเนื้อครีม เดี๋ยวจะบีบให้ดูนะคะ เป็นสครับเนื้อครีม เนื้อเหมือนโลชั่นข้นเนื้อเหมือนครีมโลชั่นข้นๆ จะมีเม็ดสครับค่อนข้างละเอียดมากๆนะคะ เวลาใช้เนี่ย เวลาอาบน้ำเนี่ย เมย์จะ ถูอย่างเงี้ย คือเนื้อมันจะเหมือนเนื้อครีมนะคะ เวลาวนกับน้ำเนี่ยมันก็จะ ได้ความรู้สึกเป็นเหมือนโลชั่นหนักๆมากกว่านะคะเม็ดสครับค่อนข้างละเอียดมากๆ แล้วก็เวลาล้างออกแล้วผิวลื่นแล้วก็นุ่มมากๆนะคะ กลิ่นก็หอมด้วยนะ เป็นสครับตัวเดียวที่ตอนนี้เมย์ใช้นะคะ นี่นะคะเมย์ก็ไปล้างออกมาเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ล้างออกง่ายนะ แล้วก็ชุ่มชื้นนะคะ ไม่รู้สึกเหนียวเหนอะหนะแล้วก็ไม่รู้สึกเจ็บตัวหรือเป็นแบบสครับหยาบๆเลย คือมันเป็น soft cream มาอย่างที่บอก มันก็จะช่วยถนอมผิวนะคะ ไม่ทำให้ระคายเคืองมากนะคะ แพ็กเกจน่ารักด้วย อีกตัวหนึ่งตัวนี้ไม่พูดถึงไม่ได้ มันเป็นตัวที่ใช้มาเรื่อยๆ แต่ไม่เคยพูดถึงเท่าไหร่ ก็เป็น Veet นะคะ อย่าตกใจว่าทำไมมันมาในลักษณะที่ใหญ่ขนาดนี้ Veet บ้านเราใช้ดีนะคะ ขวดที่มันเป็นหลอดประมาณนี้ใช้ดีมากๆ เมย์ใช้มาตลอด ถ้าพกพาไปไหนเมย์ก็จะใช้ตัวนั้น แต่เนื่องจากตัวนี้ไปได้ที่ฮ่องกงมา มันค่อนข้างใหญ่แล้วก็ใช้ได้นานนะคะ แต่ก็ยังคงเป็น Veet ก็ยังเป็นยี่ห้อ Veet อยู่ดีนะคะ เป็นผลิตภัณฑ์กำจัดขนที่ ใช้ง่าย ใช้ดี ใช้ได้สม่ำเสมอไม่ระคายเคืองสำหรับเมย์นะคะ ก็ใช้มาตลอด อุปกรณ์ต่างๆที่เกี่ยวกับ beauty ของเรานะคะ อย่างแรกที่ไม่พูดถึงไม่ได้เลยนะคะ ก็จะเป็นแปรงแต่งหน้านะคะ เคยทำเป็น favorite brushes นะคะ ของเมย์ไว้เมื่อปีที่แล้วนะคะ ความจริงก็ยังใช้หลายๆตัวยังใช้เหมือนเดิมนะคะ ไม่ได้เปลี่ยนอะไรไปมากนะคะ ก็สามารถดูคลิปตัวนั้นได้นะคะ ก็ถ้าถามว่า favorite ของแปรงเมย์ชอบยี่ห้อไหนที่สุดก็จะยังคงเป็น Sigma กับ เพิ่มตัวหนึ่งมาคือ Real Technique นะคะ ตัวนี้ก็ได้ลองนะคะ ช่วงปีที่ผ่านมา แต่ตัวนี้ก็ใช้มาเป็นปีแล้วนะคะ ถ้าสำหรับ Sigma เนี่ย ตัวที่แนะนำก็คงจะเป็น Sig Max ตัวนี้ที่เป็นขน synthetic ทั้งหลายนะคะ ที่ยังไงใช้ก็ชอบขาดไม่ได้ใช้ลงรองพื้นตลอดเวลา ใช้ลงคอนซีลเลอร์ตลอดเวลานะคะ เรียกว่าเป็นแปรงที่คุณภาพดีมากๆ ยังคงเป็น favorite อยู่กับ Real Technique ซึ่งตัวนี้เนี่ย ได้ใช้มาสักพักใหญ่ๆนะคะ กับแปรงตัวอื่นที่เพิ่งได้มานะคะ ก็เป็นอีกแบรนด์หนึ่งที่คุณภาพดีเหมือนกัน ยังไม่เจาะจงว่า ตัวไหนใช้ดีนะคะ เนื่องจากว่าใช้ดีทั้งหมดนะคะ ตอนนี้ก็ขอลองก่อน แต่ว่าสำหรับ 2 แบรนด์นี้ ถือว่าเป็น favorite สำหรับแปรงของเป็นเครื่องขัดผิวหน้านะคะ จากคิวรอนเป็นตัวที่สครับผิว เป็นตัวที่ช่วยในการ เขาเรียกว่า ขจัดพวก makeup ที่มันตกค้างอยู่หรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะ เป็นตัวที่ใช้ ดีมากๆ ขนตรงนี้นุ่มนะคะ ไม่บาดหน้า แล้วก็ใช้คู่กับมูสเนี่ย มันจะได้ผลลัพธ์ที่ค่อนข้างดี แต่สำหรับใครที่มีอาการแพ้ หรือว่ามีผื่นอักเสบอะไรอยู่ก็อาจจะต้องหยุดไปก่อน อย่างตอนนี้เมย์ก็หยุดเจ้าตัวนี้ไปก่อน เนื่องจากว่ากลัวว่ามันจะไป ยิ่งทำให้เห่อนะคะ ก็แต่ถามว่าตัวนี้ชอบไหมชอบมากๆ ถ้าผิวไม่ได้เป็นอะไร ถ้าผิวไม่ได้ มีสิวมีอะไรเยอะแยะนะคะ เมย์ก็จะใช้ตัวนี้ในการที่จะช่วยคลีนหลังจากที่พวกล้างเครื่องสำอางเช็ดเครื่องสำอางหมดเมย์ก็จะล้างด้วยตัวนี้ เพื่อที่ว่าจะได้เอาพวก makeup ส่วนที่มันอาจจะตกค้างอยู่ใช้แล้วผิวมันจะลื่นขึ้นนุ่มขึ้นเหมือนเป็นการสครับผิวในตัวนะคะสำหรับหัวตรงนี้มันก็เปลี่ยนได้ตอนแรกเดี๋ยวเมย์จะถ้าผิวหน้าเมย์ใกล้หายแล้วเมื่อไหร่แล้วเดี๋ยวเมย์จะมารีวิวเจ้าตัวนี้เต็มๆกันอีกที อุปกรณ์อื่นๆอีกอันนึงที่ขาดไม่ได้นะคะ ปีที่ผ่านมาทำผมบ่อยอย่างที่เห็นนะคะ ก็จะเป็นผลิตภัณฑ์ช่วยแต่งผมต่างๆสำหรับตัวที่ชอบที่สุดจะเป็นเลอซาชานะคะ แกนม้วนผมจากเลอซาชาชอบทุกตัวนะคะที่เคยใช้มา แต่ว่าถ้าให้หยิบขึ้นมาอีกตัวหนึ่งก็คือจะเป็นตัวแกนม้วนที่เป็นลอนกลางตัวนี้มันจะมีแกนเล็ก แกนกลางแล้วก็แกนใหญ่นะคะ ซึ่งถ้าให้หยิบมาก็จะเป็นแกนขนาดกลาง ซึ่งสามารถม้วนให้เห็นลอนชัดได้ แล้วก็ม้วนให้เห็นลอนคลายได้นะคะ เรียกว่าเป็นไอเทมที่ขาดไม่ได้เหมือนกันทำให้หัวเมย์ดูมีอะไรมากขึ้นช่วงปีที่ผ่านมา
สำหรับผลิตภัณฑ์จัดแต่งทรงผมนะคะ ปีนี้ได้ลองหลายตัวเคยรีวิวไปแล้วนะคะ แต่ก็ยังไม่เอามาเป็น favorite of the year เพราะรู้สึกว่ายังไม่เจอตัวที่ดีที่สุดนะคะ แต่ว่าตัวบำรุงผมนะคะก็เจอแล้วนะคะ อย่างตัว Moisturizer Treatment นะคะ เมย์ยกให้ตัวนี้เลย Macherie นะคะ เป็น Treatment บำรุงผมนะคะ หลังจากสระผมเสร็จเรียบร้อยแล้ว ตัวนี้เป็นกลิ่นลิ้นจี่อ่อนๆ ให้ผมที่คือพอเวลาหมักไว้แล้วพอล้างออกเนี่ย รู้สึกว่าผมมันนุ่มขึ้นมากๆนะคะ แล้วก็แพ็กเกจสวยน่ารักนะคะ ผลิตภัณฑ์ใช้ดีมากๆ อย่างที่เห็นว่าตอนนี้ขวดเมแบนไปเรียบร้อยแล้วนะคะ เป็นสีชมพูอ่อนๆกลิ่นหอมล้างออกง่าย ให้ความชุ่มชื้นดีมาก เหมาะเป็นทรีทเมนต์ที่แบบอาทิตย์หนึ่งใช้ครั้งถึง2ครั้งก็จะทำให้ผมเนี่ย นุ่มแล้วก็ลื่นขึ้นนะคะ ต่อไปจะเป็นตัว oil ที่ลงหลังที่เราทำทรีทเมนต์นี่แหละ ก็อันนี้เคยพูดแล้วนะคะ ชอบมากเหมือนกันนะคะ เป็นของ Macherie เหมือนกัน เป็นตัว Hair Oil นะคะ ก็จะเป็นขวดปั๊มแบบนี้ ตัวนี้ก็ใช้ดีเหมือนกันนะคะ ลงหลังที่เราเช็ดผมแล้วนะคะ ผมหมาดๆแล้วนะคะ ก็ตามด้วย oil ตัวนี้นะคะ ก็จะทำให้ผมลื่นขึ้นนะคะ แล้วก็ไม่แห้ง สุดท้ายเป็นผลิตภัณฑ์ที่ได้ลองใช้ในปีนี้นะ เกี่ยวกับผมนะ ก็คือตัวนี้เลย Batiste นะคะ Dry Shampoo เป็นผลิตภัณฑ์เกี่ยวกับผมประเภทที่ไม่เคยใช้มาก่อน คือ Dry Shampoo เนี่ยไม่เคยลองจนกระทั่งปีนี้นะคะ เมย์จะใช้ในกรณีเคสที่น้ำมันที่หัวเนี่ยออกมาค่อนข้างเยอะเกินไป แล้วก็ต้องการที่จะซับความมันนิดนึงนะคะ ในกรณีฉุกเฉิน หรือว่าใช้เป็นตัว styling hair ก็คือว่าใช้ฉีดบริเวณปลายผมแล้วก็ตีๆให้มันพองๆฟูๆนะคะ ตัวนี้จะช่วยได้มาก เรียกว่าเป็นกิมมิคแล้วก็เป็นตัวช่วยนะคะที่ได้ผลดีกว่าที่คิดนะคะ ตั้งแต่ลองเนี่ยยังไม่ตอนแรกก็ไม่คาดหวังมากนะคะ แต่ตัวนี้ก็ถือว่าใช้ดีมากๆเลย แล้วก็หาซื้อง่ายราคาไม่แพงด้วย
ทั้งหมดนี้นะคะก็เป็น best favorite of the year ของ bucciime นะคะ ปี 2012 นะคะ หวังว่าคิดว่าหลายคนน่าจะพอเดาถูกนะว่าเมย์ใช้อะไรแล้วชอบบ้างนะคะ แล้วก็มี อะไรที่ใช้แล้วถูกใจแล้วก็เอามาแนะนำบอกเพื่อนๆต่อนะคะ สิ่งสำคัญก็คือว่ามันเป็น favorite ของเมย์เป็นสิ่งที่เมย์ใช้ประจำจริงๆ สำหรับบางคนถ้าลองใช้ตามอาจจะไม่ถูกกับผิวหรืออะไร อันนี้มันแล้วแต่สภาพผิวของคนนะคะ เรียกได้ว่าทั้งหมดนี้หยิบออกมาจาก inner ของเมย์ล้วนๆนะคะว่าใช้แล้วชอบจริงๆ หวังว่าทุกคนจะชอบกันนะคะ ก็สวัสดีปีใหม่ล่วงหน้าก่อนละกัน แล้วก็ไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย